ก็สวัสดีแฟนเพจที่ดินน่านวิวสวยนะครับ ก็ไม่ได้ เอาภาพที่ดินลงให้ชมนานนะครับ ตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ก็มีที่ดินแปลงใหม่มาเสนอนะครับ แปลงนี้เป็นที่ภูเขานะครับ ในพื้นที่นะครับ เจ้าของเดิมปลูก กาแฟนะครับ แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็โกโก้นะครับ ไว้ในที่ดินนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยพ่านนะครับ ในเขตอำเภอทุ่งช้างนะครับ ห่างจากถนนดำประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นถนนลาดยาง นะครับ ที่ ด้านหน้าที่ดินเป็นแม่น้ำน่านนะครับ สามารถ ลงไปเล่นน้ำยังแม่น้ำน่านได้นะครับ ที่เป็นที่บนเนินเขานะครับ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับยี่สิบแปดไร่สามงาน ห้าสิบตารางวานะครับ เป็นภูเขาโอบล้อมนะครับอยู่กับธรรมชาติ ด้านขวามือที่มองเห็นเขียวๆนี่เป็น ข้าวไร่นะครับ เป็นนาขั้นบันไดนะครับ อยู่บนยอดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเจ้าของมาพอดี นะฮะ <laughs> โอ้ยลื่นลื่น เออ <coughs> เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยครับลื่น นะครับด้านบนเป็นนาขั้นบันไดนะครับ จัดว่าสูงนะครับ นี่ครับเป็นยอดเขา นะครับด้านล่างมองลงไปเห็นแม่น้ำน่านนะครับ นี่นะครับเป็นแม่น้ำน่านนะครับ สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ ทำกิจกรรมได้นะครับเปิดเป็นรีสอร์ทได้ล่องแก่งล่องแพได้ นะครับห่างจากเซเว่นประมาณยี่สิบนาที ห่างจากโรงพยาบาลประมาณสิบแปดนาที นะครับห่างจากโรงพัก ประมาณสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็สามารถซื้อของในตลาด ออกมาเข้าไปนะครับแป๊บเดียวได้เลยเพราะว่าเป็นเป็นถนนลาดยางนะครับ วิวดีบรรยากาศดี นะครับ โอบล้อมไปด้วยขุนเขานะครับเป็นโฉนดคุดแดง นะครับเนื้อที่ยี่สิบแปดไร่สามงาน ห้าสิบตารางวานะครับ อยู่บนเนินเขาเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนี้ยี่สิบแปดไร่กว่าๆนี้ โซนด้านหน้าทำเป็นข้าวไร่นะครับ ด้านข้างติดลำห้วยมีน้ำไหลตลอดปีนะครับส่วนด้านบนของพื้นที่นะครับ ปลูกอะโวคาโด แล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็กาแฟนะครับ ขายยกหมดทั้งแปลงนี่เลยนะครับ ในราคาไร่ละแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะราคาให้ อ่าตอนตัดโพสต์นะครับ เดี๋ยวดูราคาในโพสต์นะครับ เบื้องต้นนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างตัวอำเภอ ประมาณสามกิโลกว่าๆนะครับ อ่าแปลงนี้อยู่ก่อนถึงบ้านห้วยพ่าน นิดนึงนะครับ ก่อนถึงบ้านห้วยพ่านประมาณกิโลนึงนะครับ อยู่ท่ามกลางขุนเขาเลย นะครับเพื่อนๆ ตอนเช้าก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับ มีหมอกให้ชมทุกวัน นะครับ นี่นะครับเข้าไร่ อ่านะครับ เป็นโฉนดนะครับ ย้ำนะครับ เป็นโฉนดคุดแดง เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะครับ อ่าในตัวพื้นที่นี้สามารถ อ่าดึงไฟได้นะครับ แต่ต้องใช้หม้อแปลงนะครับ เพราะว่าด้านหน้า ของแปลงมีเสาไฟนะครับ แต่เป็นไฟแรงสูงนะครับ ก็ ยังไงส่วนราคาผมจะลงให้ในโพสต์นะครับ นี่นะครับ ข้างบนนี้จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ เป็นสันดอยนะครับ นะครับโซนนี้จะเป็นพื้นที่ราบ นะครับ ไปถึงถึงนู่นเลยนะครับ สุดเขตป่านู่นนะครับ ด้านข้างเป็นห้วยนะครับ เป็นลำห้วย เป็นลำห้วยกั้นนะครับ
น้ำห้วยบ่ได้มีตัดออกน้ำห้วยนี่
นะครับ พาเดินดูในสวนนะครับ นี่นะครับต้นกาแฟ นะครับ กาแฟกำลังติดลูกนะครับ นี่นะครับ ใกล้ ใกล้สุกแล้วนะครับกำลังแก่ นะครับ กาแฟนะ กาแฟ นี่ครับ ส่วนนี้เป็นต้นเงาะ นะครับ เงาะ กาแฟจะเยอะครับ กาแฟจะเยอะ นี่ก็กาแฟ นี่ก็กาแฟ นะครับ กาแฟเยอะ นะครับ ก็เป็นทางขึ้นไปจนถึงนู่นเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรอ ชมผมตัดโพสต์ให้นะครับ ลงราคาให้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามครับ